แล้วค่ะจิวเวลรี่ออเดอร์ดีไซน์มาอีกแล้วค่ะ ที่เห็นนี่คือตัวเรือนทองขาว 18K นะคะ แล้วก็เพชรแท้ธรรมชาติใบเซอร์ GIA นะคะทุกคน งานออเดอร์ของร้านเรานั้น ทุกชิ้นทุกวงเป็นแบบดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกนะคะทุกคน และก็เพชรที่ลูกค้าเลือกทั้งที่เป็นเกรดไซส์ของขนาดเพชร แล้วก็มีทั้งใบเซอร์ แล้วก็ไม่มีใบเซอร์ GIA ด้วยค่ะ เพชรทุกไซส์ทุกเกรดผ่านการคัดอย่างดีนะคะ ทุกคนและก็มีการตรวจสอบเพชรเป็นอย่างดีค่ะ งานออเดอร์ของเรานั้นจะทำขึ้นตามแบบที่ลูกค้ากำหนดนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นแหวนเพชรชูค่ะ เพชร1กะรัตนะคะ น้ำ99 ค่ะสำหรับวงนี้นะคะ มีใบเซอร์ GIA นะคะ ต่อมาเป็นวงนี้ค่ะ 50 ตังค์หรือว่าครึ่งกะรัตค่ะ ใบเซอร์ GIA เช่นเดียวกันค่ะ และต่อมา 30 ตังค์ค่ะ เป็นใบเซอร์ GIA เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าจะได้เลือกขนาดตามความเหมาะสมเล็กใหญ่ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ งานออเดอร์ทุกชิ้นลูกค้าจะได้เห็นตามที่พี่เกดทำคลิป ส่งให้ลูกค้าดูอย่างใกล้ชิดนะคะ ทุกคนอย่างละเอียดและใกล้ชิดทุกๆขั้นตอนค่ะ งานทุกชิ้นกว่าจะสำเร็จสวยงามได้นั้นต้องผ่านฝีมือช่างหลายแผนกด้วยกันนะคะ ทุกคนและทุกๆแผนกต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญและก็ประสบการณ์มากๆนะคะ ทุกคนอย่างน้อยคนละ 10 ปีขึ้นไปค่ะ ถึงจะออกมางานถึงจะออกมาเนี้ยบแล้วก็คุณภาพนะคะ ทุกคนพี่เกดจึงทำคลิปให้ลูกค้าทุกคนได้เห็นการทำงานของโรงงานของพี่เกดให้ลูกค้าเห็นชิ้นงานที่ลูกค้าสั่งทำอย่างใกล้ชิดว่าเรามีการทำให้ลูกค้าเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ทุกๆขั้นตอนอย่างละเอียดและมีการตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ รายงานลูกค้าทุกๆขั้นตอนค่ะ เพื่อที่ให้ลูกค้าได้เชื่อมั่นในการทำงานของเรา และถ้าลูกค้าติดใจตรงไหน อยากจะเปลี่ยนแก้ไขตรงไหนก็จะได้เปลี่ยนแก้ไขได้ทันนั่นเองค่ะ และนี่เป็นการฝังเพชรเข้าตัวเรือนได้สำเร็จออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ผ่านกระบวนการขัดชุบเงาอีกทีหนึ่งก็จะออกมาสวยงามเป็นแบบนี้ค่ะ มีเพชรเล็กใหญ่1กะรัตครึ่งตักครึ่งกะรัตแล้วก็ 30 ตังค์ให้ลูกค้าได้เห็นเป็นแบบนี้ค่ะ ขนาดเล็กใหญ่ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ทุกคนใครสนใจจิวเวลรี่ในรูปแบบของตัวเองก็ติดต่อสอบถามพี่เกดมาได้เลยนะคะ ช่องทางติดต่อสอบถามอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ด้วยค่ะ จะให้ทางร้านพี่เกดออกแบบให้ก็ได้นะคะ สามารถทักเข้ามาปรึกษากับพี่เกดได้ แล้วก็ให้พี่เกดประเมินราคาก่อนที่จะสั่งทำได้เลยนะคะ